สาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายเนนกรแก้วประมรและ
ผมนายพัชรธร รัตนราชครับ
อยู่ระดับปวสหนึ่ง สาขาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพหลังสวน เนื่องจาก อำเภอหลังสวนของเรามีชาวสวนทุเรียนที่มาก เราจึง คิดค้น อุปกรณ์รับ ทุเรียนมาครับ อุปกรณ์นะครับมี เหล็กเบานะครับเป็นเหล็กท่อนนะครับ ที่เบาและมี โช้คหนึ่งคู่ไว้รับการกระแทกของลูกทุเรียนและมี กระสอบหนึ่งใบ นะครับ มีล้อ สองข้างเพื่อการ
เข็นไปใต้ต้นทุเรียนได้ครับ
เข็น นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ
เข็นรถไปใต้ต้นทุเรียนครับ
แล้วก็เขาคนคนตัดจะตัดมานะครับลูกทุเรียนจะลงในกระสอบ และโช้คสองข้างจะทำงานการเพื่อ
รับแรงรับแรงกระแทกครับ
ครับ และการ เคลื่อนที่ง่ายเพราะ
มีล้อ
อุปกรณ์ของเรามันเบานะครับลุน เข็นนะครับลุนหรือเข็นนะครับ เข้าไปใต้ต้นทุเรียนนะครับแล้วก็สามารถพับเก็บ ใส่ในรถ ง่ายนะครับพกพาง่ายสะดวกนะครับ การนำเสนอของเรามีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ